พี่น้องครับพชรพลคนกาฝากถ้าเคยไม่เคยเห็นกาฝากเพกานะบลิตไม้นะครับ นี่ครับ ผมจะซูมให้ดูครับนี่ครับไอ้ช่อไม่ใหญ่ครับพี่น้องครับ นี่ต้นมะลิไม้ครับผม นี่ครับมีอยู่ช่อเดียวครับพี่น้องครับนี่ นี่ครับ นี่กาฝากเพกาครับ กาฝากเพกานะครับพี่น้องครับ มีอยู่ช่อเดียวนะครับพี่น้อง อยู่ด้านตะวันออกครับผม พี่น้องครับ ท่านใดไม่เคยเห็นนะครับนี่เขาสดๆอยู่กับต้นครับ นี่ของแท้แน่นอนครับผมพชรพลคนกาฝาก นำไปท่านชมครับท่านไม่เคยเห็น มาดูนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ นี่ครับใบนี่ฝักครับพี่น้องครับ ฝักเพกาครับผม นี่ฝักเพกานี่ครับฝัก นี่ครับฝักเพกาครับผม นี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับเห็นไหมครับพี่น้องครับฝักเพกาต้นเพกาบลิดไม้นะครับพี่น้องครับ วันนี้พชรพลคนกาฝากเนี่ยมา ตามหามานานแล้วครับพี่น้องครับแต่จะเอาได้ไม่ได้ยังไม่รู้นะครับพี่น้องครับ นี่ครับ ถ่ายคลิปไว้ก่อนครับพี่น้องครับ อยากให้ท่านชมนะครับพี่น้อง นี่ครับ กาฝากเพกาครับผม นี่ครับพี่น้องครับ อ่านี่ครับ วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ